List by.
ดีเจอ้อมค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังค่ะ สวัสดีชาว EFM นะคะ ก็เรียกได้ว่าสวัสดีวันกลางสัปดาห์ เพราะวันนี้ตรงกับวันพุธนะคะ เราก็จะทักทายกันไปที่ผ่านไปแล้วครึ่งวันงั้นแปลว่าส่วนใหญ่แล้วคนทำงานก็จะทำงานกันมาครึ่งทางแล้วนะคะ ของสัปดาห์นี้ ซึ่งเป็นสัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาคมนะคะ มาถึงปุบปับก็จะหยุดอีกแล้วค่ะ
ถูก
ทักกันไปยังแบบอ้าวเธอ วีคนี้มันเป็นเหมือนวีคมาเล่นๆ คล้ายๆพูดเล่นๆอันนี้มาเล่นๆใช่ปะ
มา ก็คือมาเคลียร์งานหลังจากหยุดเพื่อเตรียมจะหยุดต่อ
ถูกคือเคลียร์งานวันนี้เพื่อจะเคลียร์งานในวันพรุ่งนี้
อืม ใช่
แล้วก็เดี๋ยวจะไปเจอกันอีกทีวันจันทร์
ใช่ครับ
ถูกไหมคะเพราะว่าวันนี้นะคะ
ถูก
ตรงกับวันที่3พฤษภาคมนะ
ครับ
หลังจากที่ บันเทิงไปเมื่อวานหวยออก
ครับ
จบ ส่วนใหญ่ก็สงบ
สงบ
สวยนอนนิ่งๆ
ใช่
มีไม่กี่คนหรอกที่จะได้ดีใจน่าเบื่อคนพวกนั้นน่ะ
ใช่ทำตัวแปลกแยก
ถูกต้องแล้วถ้าเป็นคนหมู่มาก
อืม
ในบางเรื่องเราอย่าเป็นชนกลุ่มน้อย
ใช่
นี่มันพวกองุ่นเปรี้ยวชัดๆนะคะอันนั้นเราเริ่มต้นชั่วโมงนี้บ่าย 3 โมงกับอีก32 นาทีโดยประมาณนะคะก็ประมาณไปเรื่อยเปื่อยอ่ะไม่รู้ตรงหรือเปล่าแต่รู้แต่ว่าวันนี้รถติด
ใช่ครับ
วันนี้รถเยอะนะคุณผู้ฟังเยอะไปไหนไม่รู้แต่มุ่งหน้าไปอโศกสุขุมวิทอ่ะชะลอตัวกันตั้งแต่ตอนนี้เลยทีเดียวนะคะแต่อาจจะเป็นเพราะว่ามีคันหน้าอาจจะขับไม่ค่อย
อือฮึ อาใช่
บางทีไม่ได้ติดทั้งถนน
ใช
แต่บางทีมันติดคันเดียว
่ๆๆอืมติดรถกลับรถอะไรก็ว่ากัน
มันเป็นศิลปะทางการใช้ถนน
อืมใช่ครับ
คันเดียวทำให้ติดทั้งถนนอันนั้นก็เท่มากแต่เราไม่อยากเป็นคันนั้นนะ
ครับ
และเราไม่อยากต่อแถวคันแบบนั้นด้วยเพราะรู้สึกว่าอ้าวพอขับพ้นไปอ้าวโล่งนี่นะ
อืม อาใช่ๆ
อ้าว อะไรอ่ะทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยแต่มันมีเกิดขึ้นได้เสมอค่ะคุณผู้ฟังท้องถนนเป็นสิ่งที่เราคาดการอะไรไม่ได้เผื่อเวลาเท่านั้นนะคะเราเริ่มต้นกับนิมมานซอย9นะคะแล้วก็ต่อว่า นึกว่ามีแต่ในละคร บางเรื่องมันก็ละครเอามาจากชีวิตจ้ะ
ใช่
นะยิ่งดูละครนะช่วงนี้นี่ก็จะรู้สึกว่า ชีวิตบางทีมันก็มีอยู่แค่นั้นจริงๆ
ใช่ครับ
แล้วเห็นตัวละครบางตัวนะ ต่อสู้ทุกอย่างเลยเดิมเป็นคนดีดูพื้นฐานต้องเป็นคนดีแน่ๆแต่ไม่เคยมีอำนาจพอได้มีอำนาจพอได้อยู่ในตำแหน่ง
อืม
เอาอยู่ๆตำแหน่งกับอำนาจมันดึงให้คนเรามันแบบเอ้าไปทางนั้นซะฉิบมันเดาไม่ได้เพราะฉะนั้นเวลาเราเจอใครที่เราเห็นเขาเถลิงตัวนิสัยเสียบางทีเพราะเขาไม่เคยมีคุณผู้ฟัง
นี่ละครใช่ไหมครับ
ละคร
อ๋อๆๆครับ
อ้าวมันแต่ชีวิตจริงก็เป็น
ใช่ๆเพราะละครมันก็สะท้อนมาจากชีวิตจริงนั่นแหละอืม
มาจนชีวิตจริงมันก็เป็นสมมติคนจะบอกว่าเป็นฉันฉันไม่ทำเฮ้ยดีมากคำเนี้ยเป็นฉันฉันไม่ทำขอให้เธอเก็บและจำคำนี้ไว้ว่าบางทีพอเธอมีโอกาสเข้ามือปุ๊บเนี่ย
อืม อืม อืม
เธอท่องคำนี้ไว้เลยนะ อย่าลืมแล้วเธอหยิบขึ้นมา แล้วเธอจะได้ไม่ทำมันเหมือนที่เธอเคยไม่ชอบ
อืม
ถูกป่ะ
ใช่ครับ
เพราะบางทีคนเราอะไอ้พวกที่ทำอะตอนเด็กๆก็ตั้งใจว่าฉันจะเป็นคนดีเนี่ย
อืม
ฉันจะไม่ทำแต่แรงต้านมันยากมากอะ
อืม
อ้าวจริงๆนะไม่ได้พูดเล่นคนบางคนไม่เคยเจ้าชู้นะ
อืม
อุ้ยแล้วก็ว่าคนเจ้าชู้ว่าไร้สาระทำทำไมนะ
อืม อืม
พอวันหนึ่งที่หน้าที่การงานครบหรืออยู่ๆมีเสน่ห์ขึ้นมาจังหวะไหนไม่รู้อะ เอาเจ้าชู้ซะอย่างนั้น
อืม
แล้วก็บอกว่ามันทำได้ เรามีโอกาสอันแน่
<chuckles>
จริงๆบางทีคนเรามันก็ บางคนไม่ทำแล้วก็จะไม่ทำตลอดชีวิตไม่ว่า โอกาสจะเข้ามาความเปลี่ยนแปลงจะเข้ามาแต่เขาสามารถ
อืม
เป็นคนเหมือนเดิมได้อะแต่บางครั้งก็มีตั้งเยอะเราเองก็เป็น พอมันมีอะไรที่แบบวาย วายแบบดูดีขึ้นนะเนาะ
อืม
เราก็เหลิงไปกับมันเหมือนกันนะคุณผู้ฟังเพราะฉะนั้นประคองสติให้มั่นๆนะคะอำนาจที่อยู่ในมือ
อืมอืมจริง
มันมีอำนาจแหละคนเราทำทุกอย่างบางทีอำนาจทางหน้าตา อำนาจทางการต่อรองอำนาจหลายอย่างนะมันทำให้คนเราเสียนิสัยเสียเส้นได้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะ มันไม่ได้มีแค่ในละครนะจ๊ะชีวิตจริงมีเยอะไหมคุณกวง
เยอะ
เต็มไปหมดนะคะดูกันให้ดีๆทุกวันนี้เราก็มีอำนาจทางการส่งข้อความด่าทอกันอยู่
ใช่ ถูกเรามี social ในมือ
โอ้เรามีอำนาจในการด่าทอไปเรื่อยๆแล้วพอเสร็จก็ไหว้สวยรวยกระเช้า
อืม อืม
รู้เท่าไม่ถึงการ
ใช่
ก็ระวังกันนิดหนึ่งนะคะแล้วต่อกันที่ใครที่ขอไว้นะคะสำหรับค็อกเทลค่ะปรารถนาสิ่งใดรือ ต่อกันที่ไหนบอกเลิกแล้วนะคะคนที่แสนธรรมดาแล้วปิดท้ายที่เพลงที่ไม่ค่อยได้เปิดกันสำหรับคะแนนแห่งชีวิตเป็นเพลงที่น่ารักนะเอาว่ามันฟังแล้วมันก็ยิ้มออก
ใช่ครับ
แล้วทำให้บ่ายนี้มันยิ้มได้นะคะสำหรับเสียงของคุณเบนนี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ร้องอะไรก็เพราะป่ะ
จริง
คุณเบนเนี่ยเป็นเด็กที่ร้องอะไรก็เพราะเพราะเรียกเขาว่าเด็กว่ะ
อืม <chuckles>
คือเขาหมายถึงว่าเขาเด็กว่านะเขาเป็นแบบเขาเป็นนักร้องคุณภาพนะ
เขาดีกว่าเราแหละอืม อา ใช่ครับ
เขาร้องอะไรก็เพราะนะคะ
เขาร้องเพลงที่ยากให้ดูง่าย
ถูกต้องแล้วน่าเบื่อมากเพราะว่าอะไรเพราะพอเราไปร้องตามร้องไม่ได้
<chuckles> ต้องทำไมยากจัง
<laughs> ไอ้เรามันมีหลายครั้งนะคุณผู้ฟังที่เราเห็นคนที่เขาทำอะไรเก่งๆอ่ะทุกอย่างเขาดูง่ายทำกับข้าวเงี้ยเราดูเชฟนะหั่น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 โยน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 ทำไมมันอร่อยวะ
อืม อืม
อ่ะอย่างนี้นะหรือบางคนก็สามารถสอนอะไรก็ดูสนุกไปหมดเลยสอนเก่งอ่ะหรือบางคนพูดเรื่องยากๆให้ดูง่าย
อาจริง
ก็เก่งๆ
อืม
และนักร้องจำนวนไม่น้อยเลยร้องเพลงยากอ่ะให้เราเชื่อว่าเราร้องตามได้
ถูก
พอถึงเวลาเอ้า
อ้าวยากจัง <chuckles>
คุณหลอกดาว <laughs> ร้องไม่ได้นี่หว่าพี่มีลูกกระเดือก800ชั้นกันอย่างนี้หรือว่าแบบพี่เสียงหลบไปถึงแบบ
จริง
จมูกกับสันหูสั่นไปหมดแล้วพี่ทำอะไรกันอยู่น้องทำอะไรกันอยู่อะไรเงี้ยก็ทั้งหมดคือความเรื่องของความเชี่ยวชาญ
อืม ใช่ครับ
มันอาจจะมาจากพรสวรรค์แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นมันก็ต้องมาจากความการสะสมประสบการณ์ด้วยนะคะสำหรับข้อความของคุณผู้ฟังเรายังสามารถพูดคุยกันได้ทางแอปพลิเคชัน
ใช่
A-Time ฟังฟินนะคะจริงๆมีเรื่องน่าคุยเยอะเลย เรื่องของโควิดพี่กวงคุณผู้ฟังว่าน่าคุยไหม
ครับ อือฮึ
เพราะตอนนี้เนี่ย
กลับมาอีกแล้ว
กลับมาแล้วก็กลับมาทักทายกันอย่างเฟื่องฟู
ครับ
มันมีทั้งโควิดมันมีทั้งวัคซีนว่าจะฉีดหรือไม่ฉีด
อืม
น่าสนใจกับเรื่องของโควิดแล้วก็น่าสนใจทั้งเรื่องที่คุณผู้ฟังส่งมาว่า อยากฟังรักตัวเองครับ อ้าวบุ๊
<chuckles>
ได้น่าจะได้แหละเดี๋ยวอ้อมยังไม่ได้เปิดน้องทอมใช่ไหมรักตัวเอง
ยังครับ
แล้วอันนี้เป็น Room 39นะ
Room 39
ถ้าเป็นรักตัวเองอ้อมยังไม่ได้เปิดได้ครับเดี๋ยวจัดไปเพราะน้องคนนี้มาถึงก็เจอข้อความเขาก่อนเลย
อืม
พี่อ้อมไปไหนครับ
อืม
พี่อ้อมอยู่หลบอยู่ตรงนั้นแหละครับ
ใจเย็นลูก
บางทีพี่อ้อมก็ไม่ทำงานในห้องครับผมเพราะว่าหนาวครับ
ครับ
<laughs> ห้องนี้หนาวยังก็เก็บศพ นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเปิดนะ17หยุดอีกทีคุณผู้ฟังบอก17วันอะไรคะ วันวิสาขะอยู่ยังไม่ถึง
อ่า วันพืช แต่ว่าละ
ทำไมพืชไปลง17 อะ
วันพืชเป็นข้าราชการเนี่ย
ทำไมวันปกติพืชจะต้อง10
ไม่วันพืชแล้วแต่นะครับวันพืชต้องดูตาม
อ๋อตกฟาก
ต้องดูใช่
เรียกตกฟากว่ะ
อยู่ที่ปฏิทินโหราศาสตร์อะเขาต้องดู
10 11 เมื่อก่อนมันจะลงแถวนั้นใช่ไหมแล้วบางทีวันพืชไปตรงกับวันวิสาขะอีกเต็มไปหมดเลยนะคะอ่ะมีข้อความของคุณผู้ฟังมาต่อเนื่องจากเมื่อวานที่ฝันถึงแฟนเก่า
กำหนด อ่าครับ
ถ้าใครจำได้คือคุณผู้ฟังของเราหนึ่งคนฝันถึงแฟนเก่าแล้วก็ถามว่าควรจะติดต่อเขากลับไปไหม เขาก็เลยบอกว่าต่อจากเมื่อวานครับตกลง ทักไปจ้ะ ทักไปหาแฟนเก่าที่บอกว่าฝันถึงเขาเขาคุยด้วยดีและระบายถึงชีวิตครอบครัวเขา ฟังดูแล้วเหมือนจะไม่ราบรื่นในชีวิตคู่ ผมก็ได้แต่ให้กำลังใจเขาไปเพราะเราก็มีแฟนคนใหม่แล้วดีถูกก็บอกไปว่ามีอะไรไม่สบายใจเราพร้อมเป็นผู้รับฟังที่ดีกับเธอนะผมว่าเป็นแบบนี้แหละดีแล้ว ห่วงอย่างห่างๆ โอเคอ้าวแต่ยังขอรักเธอเสมอเดี๋ยวปัดศอกเลยเมื่อวานที่คิดถึงเพราะรักเธอใช่ไหมด้วยโอ้ย เธอ ก็เอาจริงนะคะก็เข้าใจคุณผู้ฟังนะว่าความห่วงหาความผูกพันมันเกิดขึ้นได้แต่สิ่งหนึ่งที่น่าอันนี้อ้อมพูดในฐานะจากประสบการณ์นะ วันนี้เรามีแฟนแต่ถ้าเมื่อไหร่เราอ่อนไหวกับแฟนและเขาอ่อนไหวมาด้วยไม่ได้บอกว่าไม่เชื่อมั่นในตัวคุณหรือใครนะแต่จากประสบการณ์ถ้าคนอ่อนไหวมาเจอคนอ่อนไหวหรือหวั่นไหว ในวันนั้นพอดี มันจะมีปัญหา และมันจะอึดอัดหรือบางทีถ้าแฟนคนปัจจุบันของเรา เอ๊ะขึ้นมานิดหนึ่งว่าเขาไม่สบายใจ มันจะทำให้เราทะเลาะกับเขาไหมว่าเฮ้ย
เราไม่มีอะไร
เราไม่มีอะไร เชื่อเราสิ อ้อมว่าเขาก็อยากเชื่อเราแต่บางทีแฟนเราเขาเชื่อเรานะคะแต่เขาไม่เชื่ออีกคนหนึ่งเขาจะบอกแบบนี้ หรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะมีหลายข้อเพราะฉะนั้นอ้อมว่าการเป็นเพื่อนที่ดีปรารถนาที่จะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเป็นสิ่งที่น่ารักมากเลยแต่เส้นมันจะบางมาก ต้องระวังแค่นั้นเองเป็นเพื่อนได้อ้อมไม่ติดและคุณผู้ฟังก็ไม่ติดอ้อมเชื่อแต่อันนี้ด้วยความปรารถนาดีว่า แยกเส้นให้ชัดนะคะ ปัจจุบันคือสำคัญที่สุดการเป็นเพื่อนร่วมทุกข์ก็เป็นสิ่งที่ดีไม่ได้บอกว่าไม่ดี แต่ถ้าเมื่อคนอ่อนไหวเจอคนอ่อนไหว มันไม่ค่อยดีเสมอ